เรื่องบอกไม่ได้ วันไหน
บนเขาเมื่อกี้
ติดบัง
ขอขับรถประมูลมาดิอยากขับ
ไอ้เหี้ย
บนเขาเมื่อกี้ไม่เห็นหรอ
ไม่ต้องกูแข็ง
โอ้ยกูจะบ้า
ไอ้เหี้ยกูเหนื่อยแป๊บนึง หยุด หยุดหยุด
เร็วๆอันนี้คืออะไร
จะได้แล้ว
ภูมิใจอ่ะ
นี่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 มาแล้วร้านจะได้แล้วร้านจะเฮ้ยแต่ร้านจะได้แล้วเนี่ย
ร้านหนอน
ไอ้คุยเบิกรถมาดิ
เอ้ยฟังเอ้ยอย่าลืมนะอย่าลืมนะกลุ่มใหญ่ร้านบนนะเหมือนเดิมเหมือนเดิมโอเคโอเคพี่บอกให้แล้วพี่
ใหญ่หัวชมพูก่อนดิ
ผมรอรถซี่อยู่พี่
ให้เดียว
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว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 
มาเลย
ข้างบน
เราไม่ได้
ขึ้นมากูคนนี้ ขึ้นมากูคนนึงมีไม้อ่ะ
พี่เสร็จ
หนอนนะไอ้หนอนมา
ว่ารถถึงไหมเนี่ย
กูบอก
อันนั้นหลุดจริง ไอ้ตลก ไอ้คนตลกของกูอีก
กูไปลงกลุ่มไอ้กูไปกลุ่มใหญ่ไปมึงนะป้าผมจะไปถ่ายรูปกลุ่มใหญ่ไปมึงนะป้าผมจะไปถ่ายรูป ไปถ่ายรูปผมจะไปถ่ายรูป
แล้ว ไอ้ยันเราชอบ
เดี๋ยวเราต้องไปลงจบ
ระวังซาเวียนะระวังซาเวียนะ
ไม่ไปกลุ่มใหญ่ก่อนเดี๋ยวเขาไปเปลี่ยนคืนนี่
ไม่เปลี่ยนเขาไม่เปลี่ยนเดี๋ยวพี่ดิไอ้ยันลึกสภาพแต่เขาถอดเสื้อโชว์ลายข้างหลังอะ
เนี่ยโคตรบ้ากามเลยอ่ะ ไอ้ขำดังไม่ได้เดี๋ยวโดนด่า อันนี้เราไปไหนอ่ะ
ภาพติดตามไอ้เหี้ย
ไม่มีแรงเล่นแล้วอีก เฮ้ยข้างบนมี ซาเวียบอก
แป๊บนึงกูเหนื่อย
บนมีซา บนมีซาเวีย บนมีซาเวียบอกเลยวอดิซาเวียบน
แป๊บนึงบอกไม่ได้ วันไหน
บนเขาเมื่อกี้
ขอขับรถประมูลมาดิอยากขับ
ไอ้เหี้ย
บนเขาเมื่อกี้ไม่เห็นหรอ
ไม่ต้องกูแข็ง
โอ้ยกูจะบ้า
ไอ้เหี้ยกูเหนื่อยแป๊บนึง หยุด หยุดหยุด อย่าอยู่ด้วยกัน อย่าอยู่ด้วยกันนะเหี้ย โอ้ยเหนื่อยแป๊บนึง น้ำตาไหล
ดิ17ปั๊มบน
เฮ้ยหลินหยุด
ลินจะกดไหมลินจะกดไหม เยอะ กูเริ่มไปไหนกันเหมือนกูส่องกระจกเลย
โอ้ย
17แลน้ำเงิน
ไอเมส
แลน้ำเงิน
14 17ไอลินอยู่
ของพี่ครับร้านอะไรนะพี่
แลน้ำเงินแลน้ำเงิน
ไอ้เหี้ยกูจะช็อก
เอ้ย
พี่โดนตำรวจไล่นะ
อะไรอ่ะข้างในหัวผัก
ปั๊มหอยอ่ะกลุ่มใหญ่อ่ะ
ระบบไม่เปลี่ยน
เหนื่อย ไม่ใช่กูเหนื่อยว่ะแป๊บนึงนะ
เหนื่อยจริง
ตึกแดงกำลังไปนะ ตึกแดงครับตึกแดง
ไอ้ลิน
ฝากด้วยปั๊มหอยอ่ะงั้นเลย
ไปตึกแดง
ปั๊มหอยใครว่างไปหน่อยผมกำลังไป
ตึกแดงตึกแดง
เงียบก่อน
ไอ้ลิน
ลินเงียบก่อนอย่ากดไม้ลินอย่ากดไม้
โดน18ไล่
เล่นไม่ได้
โดน18ไล่3คันไอเว้นงั้นเลยเว้นพี่โดน3คัน
ไม่ไปได้ให้ไปปะล่ะ
ขำค้างอ่ะไอ้ลินขำค้าง
ไม่นี่พี่ไป
ลินอย่าพึ่งลินอย่าพึ่งกดไม้
เอ้ยแต่
ไม่ได้
เพราะมึงเก่ามานาน
ไอ้เหี้ยแต่ไอ้เหี้ยภาพพี่เจมส์ติดตาไอ้เหี้ย ไอ้แล้วเขาขับหลีด้วยขับหลีหัวจมพู ไอ้เหี้ยเหนื่อยนะเว้ยน้ำตา
เข้าไปใกล้เลเวลที่
ไอ้ลินเงียบก่อน
พี่จะไปเลเบลเหรอ
ไปกูมึงจะตีดิ
ล้อมหนึ่งล้อมหนึ่ง
เฮ้ย บอกกลุ่มใหญ่เลเบลล่างขวา
ไปเลยเดี๋ยวผมกับพี่เมย์เดี๋ยว
ไป
เอ้ยดักแชทให้พี่หน่อยเลเบลล่างขวา
ไอ้หัวชมพูเลย
ไอ้หัวชมพูลงรถไอ้หัวชมพูลงรถเดี๋ยวนี้เลย มีปะ
ลงหมด
เมย์อยู่ไหน
ถึงยัง
ตำรวจบอกหัวชมพูล้มไอ้เหี้ยถูกตัวไหนล้ม
หัวชมพูล้มแล้วหัวชมพูล้มแล้ว คนไหนก่อน
กูใหญ่ไปเลยกูใหญ่ไปช่วย
กูยังไม่ซ่อมเลย
กูว่าตำรวจมีตอหมอมาแหละคิดว่าตอนบัก
ล่างขวาล่างขวาล่างขวา
ล่างขวาล่างขวา
มาเลยขี่มาเลยขี่มาเลย
เราจะยังขำไม่ได้นึกว่าเดี๋ยวเรายิงไม่โดน
มันยิงไม่โดนอยู่แล้วมีตีไม้มันตีไม่ได้เลย
กูยังไม่แตกกูยังยื้ออยู่น้องมึงขับถึงให้ถึง
จะถึงแล้วพี่จะถึงแล้วพี่
ยิงไม่ออกครับพี่
ใครเป็นต้นคดีเอ่ย
เก๊
ใครเป็นต้นคดีจับหมด
โอ้ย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 ขอโทษครับขอโทษ
ล้อแต่สี่ล้อกูไหวกูไม่ซ่อม
ขอโทษครับ พี่เจมส์พี่เดี๋ยวผมแกล้งแบบชนแล้วขอโทษนะพี่
ไม่เอาคนรู้
โอเค
เฮ้ยยิงตรงนี้โดนปรับ2
เอ้ยงั้นเดี๋ยว
ชอบเล่นรถบัมอยู่แล้ว
เอองั้นเร็ว
มาถึงแล้วบอกนะพี่มาถึง
อยู่แล้ว
พี่เจมส์เขาบอกชอบเล่นรถบัมอ่ะ
อะไรนะ
เขาจะบอกชอบเล่นรถบัม
เขาไม่เขาซ่อมไปยัง
ยังไม่ได้ซ่อม
โอ้
เราไปรอในวงแดงด้วยเหรอ
เฮ้ยเขาตกน้ำแล้วเขาตกน้ำแล้วเขาตกน้ำ
เคสป่ะนี่
เขาปั๊มกูหล่นนะ
เอสแดง24เอสแดง24
ไหนอะอยู่ไหนตกน้ำตรงไหนกด
พี่เจมส์โดนบัมหล่นนะ
เขาจะเวลาฟังหน่อย
กดจีกดจี
คอสะพานมาตรงคอสะพาน
คอสะพานคอสะพานคอสะพาน
กดจีดิกดจีแดงดิ
คอสะพาน
กดจีหน่อย
คอสะพาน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 
กดจีดิ
โอ้ยอย่าชนอย่าชน
มาตรงคอสะพานมารับกูมารับพวกกู
ลง
จอดรอมาจอดรอเดี๋ยวรับพวกกู
เนี่ยลงดิลงดิ
อุ้ยเชี่ยรถละพัง
โหต้องพังแล้วชนขนาด
รออยู่รออยู่
ได้แล้ว
ผมซ่อมรถครับซ่อมรถไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
เอาเลยครับ
ครับครับครับ พี่ผมอยู่ตรงที่รถพี่ตกนะ
ผมไปเขียวต่อนะ
เลยไปเลยไปเลย ตามแล้ววะ
ไม่เหมือนพี่รถถัง
เก็บของไม่ได้กูยังไม่เก็บนะ อย่างเงี้ยเขาไม่ตามอ่ะกูอยู่ในรถเพื่อนแล้วเพื่อนเอามาเลเวลแล้วนะ
ไม่พี่ผมเก็บไป
ไม่เขาอยู่ตรงที่พี่เขาอยู่ตรงที่พี่ล่วงเว้ยเขาอยู่ตรงที่พี่ล่วง เขาอยู่ตรงที่พี่ล่วงเขาอยู่ตรงที่พี่ล่วง
กูให้นี่พุ่งออก ไปส่งกูดิไปส่งกูออกกูจะไปพารถ
เออรถคันนี้ต้องถ่ายหน้าขึ้นพี่ไม่ถอยหลังขึ้น
ไปเก็บที่ตู้แดง
ฟ้านะพี่ฮัลโหลพี่
ได้
ไป
ผมไปเขียว
มันหนักอะไรปะ
แรงๆดิ
เขาบอกว่าหัวชมพูต้นคดี
ใช่
เฮ้ย
แล้วกูมาฟามิโก้มาพารถแล้ว
หัวชมพูต้นคดี
เพื่อนอ่ะเพื่อนวิ่งอยู่เห็นไหมน่ะตรงทางเข้าฟามิโก้อ่ะ รถกูตกน้ำเลย
ตายแล้วหัวหมด
หัวชมพูต้นคดี นี่
ปา
อุ้ยอ้าวโอ้โหคุณตำรวจผมสีเดียวกันเลย
สวัสดีครับคุณตำรวจ
ผมสีเดียวกันเลยดูดิ
การเลยพี่รอแล้วชิว เอารถแล้วฟามิโก้
สวัสดีครับคุณตำรวจ
ชมพูยปปี้
อ๋อยังไม่ได้งัด
กดผิด
Westin กดจี
ครอบครัวหัวชมพู
ใช่ครับใช่
ปกตินะ
นู่นนี่มีคันนี่เห็นไหมนี่นู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะ
กดที่ไหนวะกดผิดเปล่า
เป็นไงบ้างครับคุณตำรวจ
ตรงเลเบล
กดผิดพี่กดผิด
ทำไมหัวชมพูหมดเลยอ่ะ
ไปช้าอยู่ไหมครับไปช้าอยู่ไหม
ตอนนี้มันไม่หน่วงครับมันน่าจะบั๊กครับตอนเนี้ย ผมลองถอดรองเท้าหน่อยมันไม่หาย
ความเร็วแบบแรงสูงอ่ะกูเจอแบบไอ้เหี้ยล่ำกูเจอแบบไอ้เหี้ยล่ำ
คุณตำรวจถ้าเป็นแบบว่าหัวชมพูต้นคดีนี่ทำยังไงครับ
แล้วก็ยิงกูโบ๊ะ
ทำใจอันดับแรก
ก็หิ้วไปหมดเลยครับก็หิ้วไปหมดเลย
โอ้โห
คุณต้องหิ้วหมดเลยเหรอ
เออไอชาร์กอยู่ไหมครับชาร์กอยู่
คือมันแม่นว่ะ
ชาร์กเหรอชาร์กอยู่ครับชาร์กอยู่
แต่หัวชมพูครับ
ใช่
โอเค
มันไม่ได้ยิงโดนตลอด
หัวชมพูต้นคดี เมื่อกี้หัวชมพูต้นคดีไหม
ต้นคดีหัวชมพู
ไม่ทราบเหมือนกัน
อ๋อไม่
ทำไมรอเขาใหญ่จังวะพี่
เออกู
สักอย่างไหมสักอย่าง
กูออกมาทางสะพานนะออกมาทางสะพาน
ยิงละ200,000แล้วเม็ดละ200,000นะ
งั้นผมไปลานฟ้านะ
อันนี้ F1 ป่ะครับนี่รถ
เฮ้ย
เอาไว้ตามโจรครับเดี๋ยวไม่ทัน
เอาของมาเก็บอันนี้
คุณตำรวจปืนมันยิงแล้วล่วงป่ะผมไม่เคยยิงคนเลยว่ะ
ไม่ต้องยิงแล้วครับล่วงไปแล้วครับอย่ายิง
ใช่ใช่หรอผม
ลองได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
ถ้าผมยิงนี่จะบอกว่าหัวชมพูต้นคดีป่ะ
บอกว่ารถเราทั้งคันเลย
ได้
รถเราทั้งคันเลย
ผมไปด้วยได้ไหมขับไปด้วยขับตามไปด้วย
ไอ้เหี้ยแม่งเล่นน้องกูว่ายน้ำสุดเลย
ไม่แล้วผมเจอญาติแล้วไงที่แบบไม่ได้เจอกันนานเนี่ย
เขาวอเรียกชิบหายแล้ว
มีตียาฟาร์มป่ะพี่
เราอาจจะเป็นแบบญาติห่างๆกันหรือเปล่าคุณตำรวจ
ไม่มีตียาฟาร์มป่ะ
ใช่ไหม ญาติห่างๆอ่ะ
ถูก
แยกได้นะสนามบินก็แยกได้นะแต่ถ้ามันเป็นแบบวางก็ต้องกลับมานะ
ขอรับญาติกับเราด้วยเหรอ
ค่อยกลับมาแต่ไม่มีหรอก จัดเลย
นั่นแหละมันก็จะเป็นแบบเมื่อวาน
เขากลัวเรายิง
คือตอนเนี้ย
กลัวเราจริง
มันไม่มา
เขากลัวเรายิงไปไอ้เหี้ย
ไม่
เข้าใจกูไหม
แล้ว
มันมาแน่
เขาไม่รอด
เรียกกู
ไม่รอดไม่เท่าไหร่งัดร้านอะไรต่อไป
เออว่ะเหี้ยลืมเลยว่ะ
ไม่เชื่อมึงลองดู
คุยเพิ่น
หลุมหน้ามาเลย
ผมเหลือ3 มันนะพี่
เออเดี๋ยว